คำเตือน การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง อาจสูญเสียเงินลงทุน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจและศึกษาข้อมูล รวมทั้งลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ เอาละครับ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมากันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Bitcoin นะครับ ก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะ ก็ผมก็ได้วิเคราะห์ Ethereum นะครับ ว่าถ้ามันขึ้นไปถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็จะ confirm นะครับว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นใช่ไหม ปรากฏว่าไม่ถึงนะครับ ดังนั้นก็ confirm ในหลาย ๆ เหรียญเช่นเดียวกันว่ายังไม่ใช่ขาขึ้นในครั้งนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป้าที่ผมมองเนี่ยก็จะกลับไป loop เดิมๆนะที่เรามองกันมาประมาณ 3 เดือนได้ละนะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูในส่วนของ Bitcoin กันนะ Bitcoin หลังจากจบ 4 ตรงนี้นะวันที่ 15 นะครับ บริเวณ 25,200 นะครับ ตรงนี้เนี่ยราคาก็ได้ดิ่งลงมารวดเดียว 5 วันติดๆเลยนะครับ กลับมาที่บริเวณ 20,000 ต้นๆนะ ตอนนี้ก็มีการ rebound นะครับ เป็นการ rebound เล็กๆ แต่เราเช็คกันก่อนว่า rebound แบบไหนนะ สำหรับ 4 ลง 5 โอกาสเกิดขึ้นเนี่ยสำหรับผมก็ยังมองไว้ 2 แบบจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่หลักๆอ่ะตัวหลักๆอ่ะผมมองไว้ 2 แบบนะ แบบแรกคือลงเป็น Impulse นะครับ Impulse ลงยังไง 1 2 3 4 5แค่นี้เองนะครับ ดังนั้นเหลือรหัส 5 ให้ลงนะ เราจะมองว่าตรงนี้เนี่ยผมตีไว้เนาะจาก 2 3 4 นะครับ เพื่อหาหลุม 5 นะ กรณีลงเป็น Impulse เนี่ยอย่างน้อยนะ ก็คือต้องหลุด 33.3 ลงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวรับที่ใกล้ที่สุดจะอยู่นี้กรอบสีเหลืองนะครับ 2 กรอบติดๆกันเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าลงเป็น Impulse จริงเนี่ยมองว่าจะเป็นการจบ 5 แบบยกโลหลุม 3 ขึ้นมานะครับ เนี่ยแถว 18,000 ถึง 19,000 ไปปลายๆนะ กรอบตรงนี้ ส่วนอีก scenario หนึ่งนะครับ ถ้า Bitcoin 4 ลง 5 เนี่ย ลงเป็นแบบ non standard เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น A B C X A B C นะครับ ก็จะไปจบที่บริเวณ 16,000 นะครับ ซึ่งเป็นแนวรับที่ผมมองไว้ 3 เดือนกว่าๆแล้วนะ ก็มีโอกาสนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจบ X เมื่อไหร่เนี่ย อาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันกับทรงตรงนี้นะครับ คือเจอแท่งแดงภายใน 4-5 วันนะครับ แล้วจบที่ 16,000 ได้เลยนะ ดังนั้นช่วงนี้เป็นช่วง sideway นะครับทำอะไรก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับสาย spot ทับมือนะไม่แนะนำให้เข้านะ ส่วน future ก็อันนี้แล้วแต่ ใจคุณปรารถนาเลยนะ ว่าจะ short หรือ long ช่วงนี้นะ แต่ผมมองว่าไม่ว่าตรงนี้จะเป็น 3 ขึ้น 4 หรือตรงนี้จะเป็น X นะ มันก็จะ sideway อยู่กรอบตรงเนี้ยไปอีกสักระยะหนึ่งนะ ยังไม่คิดว่าจะดิ่งเร็วขนาดนั้นนะ ไม่งั้นก็ตกใจไปนะ ถ้าดิ่งตอนนี้เลยเนี่ย เพราะว่าก็เริ่มแดงนะ ถ้าดิ่งตอนนี้ก็ตกใจไปนะครับ อาจจะต้องชะลอก่อนนะ ทีนี้ถ้าเราดูในส่วนของ RSI นะ โอเค เช็คกันหน่อยนะ Time Frame Day นะครับ ยังยกจาก low ล่าสุดนะครับ previous low นะ แต่ยังไม่สวยนะ RSI sideways อยู่โซน 50 กว่าๆ 40 ต้นๆ อย่างเงี้ย ยังไม่สวยนะครับ ผมยังมองว่าอาจจะต้องลงมาแตะเส้น 30 ลงไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย ในภาพของ Time Frame Day เนี่ย ผมยังมองลงอยู่นะ แต่ก็ไม่แน่นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ เราอย่าไปคาดเดาอนาคตนะครับ ทีนี้นะใน Time Frame 4 ชั่วโมงเป็นยังไงล่ะ 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยมีบูเล็กๆนะครับ เป็นสัญญาณกลับตัวเล็กๆนะครับ แต่ 4 ชั่วโมงเนี่ยนะ การที่มันเป็น 4 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะ confirm กับที่ผมพูดไว้ตอนต้นนะครับ ว่าอาจจะมีการ sideway อยู่แถวนี้อีกสักระยะหนึ่งนะ ทีนี้ดูในย่อยลงไปอีกใน Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงมีอาการอ่อนแรงของการขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ถูกทุบลงมาแล้วนะ ดังนั้นเนี่ยสำหรับผมนะ ผมมองว่าหมีใน Time Frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ดังนั้นอย่าโดนหมีตรงนี้หลอกนะครับใน Time Frame ย่อยนะ อันนี้น้อยในความเห็นผมนะ ดังนั้นถ้าเรากลับมาที่ Time Frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็ยังมองว่าอาจจะยังขึ้นได้ต่อนะครับ ส่วนจะขึ้นไปถึงไหน ผมจะใช้เป้าในการวัดแบบ Impulse นะครับ ลวกๆไปก่อนนะครับ นี่ก็จะเจอว่าอย่างน้อยเนี่ย Bitcoin นะครับ อาจจะ rebound ไปได้ถึง 21,980 นะครับ อย่างน้อยนะ ดังนั้นก็ยังมี gap ให้ขึ้นอยู่นะ อันนี้ในส่วนของ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับ ระยะยาวก็ดูกันต่อไปนะ ผมพูดไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย พอดีมีคนถามใน Discord เนาะ กรณีที่สมมุติถ้า Bitcoin กลับตัวขึ้นมาจริงๆเนี่ย แล้วทะลุ 25,000 ขึ้นไปแล้วเนี่ย มีแนวต้านตรงไหนบ้างนะครับ แนวต้านแรกอยู่ตรงนี้ 27,000 นะครับ อีกแนวต้านหนึ่งก็บริเวณ 29,000 ถึง 30,000 ตรงนี้นะครับ แนวต้านจะขึ้นไปทีละ 2,000 นะ แต่อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตนะ รอให้ Bitcoin กลับตัวจริงก่อนนะ เราค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ เหรียญต่อมาครับ SNX นะ เป็นเหรียญสุดท้ายเลยมั้งที่ผมเทรดในโปรเจกต์ Future นะ ก็ขึ้นจบไปแล้วนะครับ ABC นะครับ จบ 4 ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็กำลังดิ่ง 5 นะ ทีนี้เนี่ยถ้าผมมอง SNX เป็น scenario ที่ 2 ของ Bitcoin นะเราก็จะเจอว่าเป็น A B C X A B C นะครับ โอกาสหลุด low ก็ยังมีอยู่นะครับดังนั้นก็ช่วงนี้เป็น sideway เหมือนกันนะสำหรับคนที่ต้องการจะเทรด SNX นะครับ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับว่า spot ให้ทับมือนะครับ ส่วน future ก็ตามใจนะ ทีนี้เนี่ยลองเช็คในส่วนของ CDC นะ เพราะครั้งล่าสุดที่ผมเทรด future ผมใช้ CDC เข้านะ ก็ตัดแดงมาแล้วนะครับ ตัดแดงมาได้ 2-3 วันแล้วนะดังนั้นก็ทับมือนะครับ ทับมือไว้ก่อนเลยนะครับยังไม่ต้องทำอะไรนะ ส่วน future ก็เหมือนเดิมครับ ตามใจนะดู RSI กันบ้างนะสำหรับ SNX นะครับ ในส่วนของ Time Frame Day ก็ยังยกขึ้นมาสวยๆนะครับ แต่เป็นการยกขึ้นมาตามกราฟเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องรอดูอยู่คือในส่วนของ Time Frame Week Time Frame Week เนี่ยมีการ ยก low มาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ปลายปีธันวานะ ในส่วนของ RSI นะ แอบยกนะ ถ้าเราสังเกตนะ เป็นการแอบยกนะใน Time Frame Week นะครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับใน Time Frame Week ของ SNX นะครับ นี่อาจจะเป็นการดิ่งครั้งสุดท้ายจริงๆก็ได้นะ confirm หลายๆอย่างนะครับ ส่วนจะหลุด low หรือว่าจะยก low เนี่ย ก็ดูพี่ใหญ่ Bitcoin ไว้ก่อนเนาะ ทีนี้กลับมาดู Time Frame 4 ชั่วโมง ใน 4 ชั่วโมงเราจะสังเกตว่าเนี่ยครับมีสัญญาณกลับตัวนะ เป็น bullish divergence นะ ดังนั้นก็มอง อีกหนึ่งเหรียญเหมือนกันนะครับว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นแค่การเด้งนะครับ การเด้งเพื่อชั่วคราวเพื่อลงต่อนะ เป้าของ SNX นะวัดคร่าวๆนะได้ 3.2 ดอลนะครับดังนั้นก็ยังมีช่วงให้ขึ้นอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นช่วงนี้ทำอะไรต้องระวังนิดนึงนะครับ หาจุดเข้าจุดออกดีๆสำหรับ future นะครับเหรียญสุดท้ายในวันนี้นะครับ TOK นะครับ กลับมาดูใน Exchange Zipmex กันอีกรอบนะครับ Time Frame Day เละมากนะครับ ดูยากมากๆนะครับ ดังนั้นขออนุญาตไม่ดู Time Frame ย่อยเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดู TOK ใน Time Frame Week กันนะ ผมก็ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะ เพราะว่าเป็น Time Frame Week ใช่ไหมก็ลบพวก กราฟย่อยออกไปนะครับ ก็มองว่าแถวๆเนี้ยน่าจะเป็น 3 4 ลง 5 เหมือนเดิมนะครับ แต่จะจบไม่จบไม่รู้นะครับ เพราะว่าแท่งนี้เป็นแท่งหลอกนะ ไม่ใช่แท่งจริง ไม่ใช่demand จริงนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มองว่า เอ๊ะ มันจะจบ 5 หรือยังนะ อย่างน้อย confirm ตรงนี้ 1 2 ละ แต่ 3 4มันตรงไหนกันแน่นะ 3 4 แล้วจบ 5 ตรงนี้แบบที่ผมตีไว้แบบนี้ก็ได้ หรือลงมาทั้งหมดเนี่ยเป็น 3 นะครับ ช่วง Zipmex มีปัญหาเนาะ แล้วดีดหลอกๆ ตรงนี้เป็น 4 ไม่รู้นะครับกำลังลง 5 เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ RSI ใน Time Frame Week นะครับ ก็มีการยกตัวขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ช่วง ช่วงพฤษภาที่ผ่านมาแล้วนะครับเนี่ย แอบยกขึ้นมาเรื่อยๆใน Time Frame Week ถือว่ายังน่าสนใจอยู่นะครับ ตรงนี้นะมองว่าน่าสนใจแล้วดูในส่วนของ Demand ที่เข้ามานะครับ Volume ที่เข้ามาเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเราไม่นับสัปดาห์ที่ Zipmex มีปัญหานะครับ ก็มี Volume เข้ามาเรื่อยๆนะครับค่อนข้างเยอะใช้ได้เลยนะครับใน Time Frame Week นะเนี่ยแล้วก็ในส่วนของ MACD ก็มีการยกตัวขึ้นมาแล้วนะครับแต่ยังห่างไกลจากการมองเป็นขาขึ้นใน Time Frame Week นะครับ อาจจะ sideway อยู่แถวนี้แหละไปอีกสักพักหนึ่งนะอาจจะต้องรอ Bitcoin Ethereum ไหม แต่ว่าหลักๆ TOK เนี่ยต้องดู Ethereum นะEthereum ก็ยังไม่ confirm กับตัวถูกต้องไหมในเมื่อ Ethereum ไม่ confirm กับตัวเนี่ยก็ยังมองว่า TOK ก็ยังไปไม่ได้นะครับยังต้องรออยู่นะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดู Time Frame Day แต่เราไม่ดูกราฟนะกราฟเพี้ยนมากนะครับใน Time Frame Day เนี่ย RSI มีการยกตัวมาตลอดนะครับตรงนี้ก็มองว่าน่าสนใจนะครับถ้าหลุดลงไปถ้าหลุด low ตรงนี้ไปแต่ RSI ยังยกอยู่เนี่ย ก็สวยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ ในส่วนของ MACD นะครับเคยตัดศูนย์ขึ้นมาแล้วนะครับนิดนึงนะก่อนที่ Zipmex มีปัญหาเนาะสุดท้ายก็ดิ่งกลับมานะครับแล้วมีการยกตัวขึ้นมา ช่วงหนึ่งนะครับเป็นการพักฟื้นเนาะตอนนี้ดิ่งลงมาเนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่หลุด low เดิมนะครับในส่วนของ MACD Time Frame Day นะ ก็ลงไปนั่นแหละแต่ไม่หลุด low เดิมครับแล้วขึ้นครั้งนี้น่าจะเป็นการขึ้นตัดศูนย์นะครับดังนั้นก็มองได้ว่าถ้า Bitcoin Ethereum เป็นการลงครั้งสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็มองว่าตรงนี้แหละที่มันลงไปตรงนี้ก็จะเป็นการลงครั้งสุดท้ายของ TOK เช่นเดียวกันนะตรงนี้ก็ต้องช่วยกันลุ้นนะครับใครที่ยังเทรด TOK ใน Exchange Zipmex นะหรือว่าถ้าใครย้ายไป Exchange อื่นแล้วก็ อาจจะมองกราฟได้ง่ายขึ้นนะอันนี้ผมไม่รู้นะไม่ได้ดูกราฟ Exchange อื่นเลยนะครับแต่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เนี่ยผมย้ายไป Bitkub แล้วเนี่ยกระเป๋า spot ผมนะก็ตอนนี้ใช้ Bitkub ไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ถือไป10เหรียญนะครับเป็น ไม้ P ทั้งนั้นนะครับไม้1ยังไม่ได้มีการซื้อใดๆนะครับไม้ P คือไม้อะไรไม้กันตกรถเท่านั้นเองนะแน่นอนว่าทั้ง10เหรียญติดดอยเรียบร้อยนะครับรอช้อนไม้1อยู่เด้อดังนั้นเนี่ยผมก็ยังมองลงเสมอมานะครับ ประมาณนี้ครับ จบแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ด่วน Bitcoin SNX แล้วก็ TOK นะครับสำหรับคนที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ